You want to go on some dirt roads?
ไม่ สวยไหมคะ
See chows. All right, go ahead.
สวยมากเลยค่ะ sunset right yes ตะวันตกดิน location สวยมากเลยค่ะ จะพาเที่ยวนะคะ มีแต่บ้านหลังสวยๆค่ะ เขียวขจี ฝนจะตกไหมวะเนี่ย I think it's gonna rain. โอ้ย โอ้ย ขับรถ เร็วเกินไปคุณเธอ อู้ ไม่เห็นเลย เห็นไหม อู้สวยค่ะ สวย โรแมนติกค่ะ Beautiful. ธรรมชาติมากเลย ตรงนี้แถวอินเดียนานะคะ แถวที่ยาอยู่ ส่วนมากจะเป็นฟาร์มค่ะ ที่นี่เขาปลูกถั่วเหลืองข้าวโพด รถไม่มีนะคะ เกือบจะ3 ทุ่มแล้วค่ะที่นี่ สวย นี่ตรงนอกเมืองนะคะ แถวนี้ก็ไม่ค่อยมี ไม่มีน้ำประปาค่ะ แต่ว่าจะเป็น well water เหมือนน้ำบาดาล เนี่ยค่ะ ตรงที่หลังคาเนี่ยค่ะ จะเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนประถม ที่ลูกเรียนอยู่ค่ะ ประถม อนุบาลจนถึงป.5 นะคะ วันนี้อนุบาล และนี่ก็จะเป็นเห็นหลังคาตรงนี้ก็จะเป็น high school ค่ะม.ปลาย จากป.9 ถึงป.12 นะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นสนามเบสบอล เขียวสวยมากเลยค่ะตรงนี้ นี่ก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ไปส่งลูกสาวค่ะ ไม่ค่อยมีรถค่ะ ช่วงนี้ รถแถวนี้ไม่ค่อยติดนะคะ เพราะว่ามันเป็นแถวแถวบ้านนอกค่ะ ไม่ใช่ตัวเมือง แต่ว่าก็ perfect สำหรับ อยู่กับเป็นครอบครัวนะคะ มีทุกอย่าง นี่ค่ะจะเป็นฟาร์ม ข้าวโพด แต่ว่าไม่รู้ว่าปีนี้เขาปลูกอะไรนะคะ ปิดหน้าต่าง นี่ก็เหมือนกันค่ะ ปลูกหมดเลยนะคะเนี่ย ปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วเหลือง ข้าวโพดที่นี่อร่อยนะคะ อร่อยมากหวานมากเลย So beautiful. Today is a perfect day. Somebody put couch on the
So funny.
road. ไม่มีไฟนะคะแถวนี้ มืดมากเลย เวลาขับรถตอนกลางคืนโอ้กวางอยู่ตรงนั้น See reindeer? Oh no, <laughs> deer. กวางอู้อยู่ไกลๆนู่นค่ะ กวางที่นี่เยอะมากเลยค่ะ I can't see it somewhere around there, over there. นี่เขายังไม่เริ่มปลูกอะไรเลยนะคะ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรหรือเปล่าช่วงโควิด -19 ค่ะเลี้ยวตรงนี้ก็จะถึงบ้านยาแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว รถ ใหญ่มากเลยค่ะรถชาวนา จะปลูกอะไรไม่รู้ ปีนี้สงสัยปลูกหญ้ามั้งคะปีนี้ เขาต้องเปลี่ยนผลัดกันไปนะคะ ปีหนึ่งปลูกข้าวโพด ปีหนึ่งปลูกถั่วเหลือง แล้วก็ปีหนึ่งจะปลูกหญ้าค่ะ อุ้ยกวาง เห็นกวางไหมคะเนี่ย อุ้ยกวาง มาแล้ว ฮัลโหล ไปไหนแล้ว disappear ไปแล้ว สงสัยตกใจค่ะ สวย วันนี้พา ทุกคนชมนะคะ แถวแถววิวแถวแถวบ้านนะคะ นี่คือหญ้า ตรงนี้เขาปลูกหญ้ากันนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ปลูกหญ้า เขียวเลยเนี่ยค่ะ
For more than 4 decades as the
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
This is 100.3 WLKI FM and HD1 Angola.
ถึงหมู่บ้านที่ยาอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะบ้าน ตรงนี้ บ้านแสนสุข ถึงแล้วค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ